น้ำหนักของแก้วมังก
นางสาวออบิยาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ร
เลขที่
จากสวนแห่งหนึ่งจำนวนกี่หน่วย กี่หน่วยคะ
สิบหน่วย สิบหน่วย
สิบครับ
สิบหน่วย
มัน
เขาบอกว่า หาค่าเฉลี่ยน้ำหนักของทั้งสิบหน่วยเนี่ยเท่ากับสามร้อยห้าสิบเก้าจงหาค่า A ก่อน ให้หาค่า A ก่อน A มันก็คือ
มีเยอะหรอ
x bar เท่ากับ sigma xi ส่วน n เนาะ sigma xi บวกกันทั้งหมดจะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
ไม่รู้อะครับ
ไหนไม่รู้ท่านนี่ไม่รู้
ได้เป็นทั้งเม็ดบวก A ส่วนด้วย
สามพันสองร้อยสี่สิบบวกเอ
สิบครับ
เออ นี่ไงขนล่อนี่
ขอบคุณครับไม่ต้องชมครับผมคุณ
กูก็ตอบได้
ไม่เป็นไรไม่ต้องชมก็ได้เข้าใจแล้วรู้เรื่องอยู่แล้ว
ชวนสิ หากันต่อได้ หากันต่อได้
เท่ากับ
หากันต่อได้
สามห้าเก้าครับ
สามสามสองสี่
เท่ากับสิบ
หึ
ฮะ สามห้าเก้าหรือเปล่า
อ๋อสามห้าเก้า
อะไรวะลืมมุกกู
ซึ่งถ้าคุณนี่
สตันเลยกู
สตันเลย
ทำไมต้องมาเก้าอ่ะอ๋อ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 
สามสองสี่ศูนย์บวก A เท่ากับสามห้าเก้าศูนย์แล้วก็ A เท่ากับ
ตาแตกไปเลยสิครับเมื่อกี้
เก้าศูนย์
เท่ากับเท่าไหร่ไปลบ
สิบห้า ลบ
สามล้านห้าครับ
หืม
สามสิบห้าล้านครับ
สามร้อยห้าสิบครับ
ศูนย์จุดสามครับ
เชื่อใครไม่ได้จริงๆกลัวเลย สมมติว่ากูมีลูกใช่ไหมแล้วเขาว่าเออ
ที่
เชื่อยายสาดีกว่า
กูต้องไปทำงานแบบนี้ สมมติว่ากูมีลูกกูจะไม่ให้รู้จักเพื่อนกูเลย กูจะให้ลูกกูแบบเอออยู่ที่บ้านไม่ต้องให้รู้จักเพื่อนแม่
ไม่ต้องสมมติว่ามีลูกก่อนสมมติว่ามีแฟนก่อนลูกตอนเนี้ย
จำน ไม่คือ เฮ้ย
กูไม่รู้หรอกว่าแฟนกูคือใคร
มึงไงบอกวันนั้นแต่เปื่อยนี่ขึ้นค่าแล้วมึงโอ้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวก็สมมติว่ามีแฟนอยู่เนี่ยเพราะไม่มีแฟนใช่ไหม
อืมก็สมมุติไง
อ๋อ
สมมุติแต่สมมุติที่มันเป็นหน่วยๆอันเตือเปลือกมันสีเขียวอ่ะ
หลับหมดไหมลูก
อ๋ออ๋ออ๋อ
หรือมังคุดวะ
<coughs> แล้วก็ เขาบอกว่าช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักเฉลี่ยของแก้วมังกรเนียน สมมุติ ว่ามีการแจกแจงปกติเข้าไว้เราอะไรห้าช่วงความเชื่อมั่นใช่ไหมซึ่งเราจะเหลืออะไรดีเราจะเหลือการแจกแจงแบบไหนดี ข้อนี้
ที่ครับ
ทำไมถึงเหลือการแจกแจงแบบทีคะ
มันน้อยกว่าสามสิบแล้วก็ไม่มีเอ่อ
เก่ง ไม่มีอะไรคะ
ความแปรปรวนของประชากร
โอเค โอเค
ที่ความแปรปรวนหรือส่วนเบี่ยงเบนหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มีไอ้นี่ และ n เท่ากับสิบซึ่งน้อยกว่าสามสิบ จึงใช้การแจกแจงที่ เก่งมากค่ะน้องพูดเก่งมาก
ขอบคุณครับไม่ต้องชมก็ได้รู้แล้ว
สูตรมันคืออะไรคะ มันคือ x bar ลบ t L ขวาส่วนสอง ซึ่งถ้าเราไม่มีสูตรเราไม่รู้ซิกมาใช่ไหมเราก็ใช้ s แทน ค่าเฉลี่ยเนาะค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยลืมค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ย
มิวหนึ่งลบมิวสองไม่ใช่ อ๋อ บวกที ด้านหน้าเป็นบวกด้านหลังเป็นลบเหรอเอ้ยด้านหลังเอ้ยด้านหน้าเป็นลบด้านหลังเป็นบวกเหรออันนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการคือมีอะไรมั่งมี S ใช่ไหม S กับ
ยัง
T อัลฟาส่วนสอง
พูดพูด พูดกลางได้ไหมครับฟังไม่รู้เรื่องเลย
โอเค ซึ่ง <coughs> x bar เราดูแล้ว x bar เท่ากับสามห้าเก้าแล้วก็ t อัลฟาส่วนสองคือ t ศูนย์จุดห้าส่วนสองเท่ากับ t ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
จุดสองศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้าเท่ากับเท่าไหร่
เท่า
เราต้องหา v ก่อนไหม
เราต้องไปหานะ เราไปหา degree of freedom degree of freedom คือ
v เท่ากับเก้า
n ลบหนึ่งอืม
เท่ากับลบ
กดเครื่องคิดเลขอันนี้ฝนขอรันนั้นเลยนะ ได้สองจุดสองหกสองแล้วก็อะไรอีก S S เราก็ไปกดกับเครื่องคิดเลขเหมือนกัน ก็ได้แปดสิบสามจุดสามสาม
ฝนฝนฝนไอ้ตรงที่ศูนย์จุดศูนย์สองห้าฝนใส่ความมาเก้าไปก่อนไปด้วย
อ่า ได้ degree of freedom ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
เพราะอย่างนี้คือมันกดกดในนั้นนะกดในเครื่องคิดเลขเหรอหรือว่ากดในแอป
มันกดอันนี้กดแอป
กดไงอะวะ
อันนี้กด
อ๋อ
แปดสิบสามจุดสามสามก็คือ
อ๋อ
กดเครื่อง
กดเลขสามอ่ะไม่ได้กด regression อ่ะกดเลขสามมันจะขึ้น S X ไอหมดเลย sigma x y sigma x อะไรเนี่ย
อืม อืม ใช่ อ่า อันนี้กดแอปเนาะ อันนี้กดเครื่อง
หมอกหมอกที่เขาเออเครื่องคิดเลขพวกกูไม่เหมือนมึงครับมันมันไม่ไฮโซครับกูต้องกดไปทีละค่า
ใช่ของของพวกกูต้องกดทีละอัน
อ๋อขอโทษขอโทษ
ของพวกกูอันของแบบของของโลโล low tech low tech
ขอโทษขอโทษมันก็ใช้ได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันแต่ว่ามัน
ใช้ได้เหมือนกันแต่มันกดทีละค่า
กดทีละค่า
อ๋อโอเคโอเค
x bar เราคือสามห้าเก้าเนาะ แล้วก็บูเอ้ยลบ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 สองจุดสองหกสองคูณกับแปดสิบสามจุดสามสามส่วน root n คือ root สิบมิวแล้วก็สามห้าเก้าบวก บวก บวก บวกโอเค แล้วก็กดเครื่องคิดเลขเนาะ ก็จะได้สองจุด ไม่ใช่สองจุดสองเก้าเก้าจุดสามเก้าหน่อยว่า อันนี้ฝนดูจากอาจารย์นะ ยอมรับเลยว่าไม่ได้คิดเองโอเค
ได้ไม่ตรงกันอ่ะ
ตอบสี่หลักใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ฉันฉันใช้ช่วงความเชื่อมั่นศูนย์จุดหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนตอนแรกวันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยใช้ศูนย์จุดหนึ่ง
อ๋อ โอเคใช่ใช่ขอแก้โจทย์นะ
แล้วก็
เป็นเก้าสิบห้า แก้โจทย์นิดนึงนะจ๊ะ โอเค อันนี้คือสูตรนะ เดี๋ยวผมจะไปเขียนไว้ให้ข้างๆ ฉันรักเธอเพียงใด เหลืออีกข้อเดียวแล้ววน
เอาผลติวข้อหกด้วยเหรอ
อืมก็เหลือห้าจุดสองไง
อ๋อห้าจุดสองโอเคแหมอุตส่าห์ดีใจ
ฉันไม่มีทางหรอก ฉันไม่มีทางหรอก
อุตส่าห์ดีใจ
เห็นด้วยหมอกกินเยื่อมึงแล้วเหรอนุ
เห็นแล้วแหละ กินไปเถอะไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรกินกินไปเถอะ
ไอ้ฝนเอ้ย ทำไมฝนใส่แว่นอ่ะฝนสายตาสั้นหรือกรองแสงให้เฉย
อันนี้กองเสียงเฉยๆ
ผลว่าจริงๆอาจจะใส่หน้าหมอกอ่ะแต่มันใส่ไม่ได้มันก็เลยใส่แว่น
อ๋อ
แต่อันนี้อันนี้แต่ละสั้นแล้วกูต้องใส่ไหนดี
ฝนกูขอจากมิตรนะแถวนี้นักเลงเยอะชิบหายเลยขอไอ้คนนี้
อ่ะ เออ โอ้ใส่แว่นสองอันโคตร
ฝนทำไมแว่นหนาอย่างนั้นอ่ะลูกใส่ดำน้ำเหรอ
มึงมัน มึงมันชัดเลยมึงใส่สองอันแล้วโคตรชัดเนี่ย
อันนี้คือมึงใส่มึงใส่ครั้งแรกหรือว่าเพิ่งรู้
เพิ่งรู้เพราะกูเพิ่งใส่ครั้งแรกใส่สองอันแล้วมันชัด
อืม
มาแล้วผ่านแล้วใส่สองอันวะ
มันชัดหรือมันชัด
มันชัดนี่มันชัดมากเลยอ่ะ
มันชาร์จอะไร
ชัดเฟรมเลย
ไม่อันนี้อันนี้เป็นสายตา อันนี้เป็นกรองแสงอันนี้ไม่ใช่ของกูอันนี้ของน้อง ใส่นี่หว่า มันไม่ชัดเท่าใส่สองอันนะ
คิดไปเอง
ไม่ได้คิดไปเองจริง
คิดไปเอง
เลยเลยที่มึงแบบคิดไปเองว่าเขารักมึงงั้นคิดเองไหม
ชัดไหม
ชัด
ไหนลองถอดดู อ่าชัดไหม
ไม่ชัด
โอ้โหชัดอุตส่าห์ชงไปขนาดนี้ชัดอ๋อเหรอ
อร่อยจริง
เขาแย้มมึงเล่นมุกมึง
อร่อยมาแล้ว
ไม่รู้เรื่อง เนี่ยไม่ทันคน
บ้านกูใส่สักอันพอเดี๋ยวบัวแม่ เคห้าจุดสอง ข้อสุดท้ายแล้วจ้ะ นะจ๊ะนะจ๊ะแล้วเจอกันคืนนี้อีกนะจ๊ะนะจ๊ะ
กลุ่มคะแนน oral sex oral sex
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเราอะไร
ไอ้บอกไอ้เวน
มึงเอาให้ดี
หมอใจเย็นหมอ
ไอ้เวนตะไล
โทษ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 เฮ้ยกูกูอ่านกูกูอ่านไม่ค่อยชัดกูกูอ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
มึงอ่านให้ดี เอาแล้วอะไร อืมเป็นคน
แสงแสงมันแสงมันแยงตาใช่ไหมหมอเมื่อกี้อะใช่ไหม
ตามึงบอดแล้วแหละมึง มึง มึงดูตัวดูตัวทีเป็นตัวเอสเนี่ย
เออกูอ่านผิดขอโทษ
ไม่อภัยให้
ขอโทษขอโทษขอโทษเพื่อนจริงขอโทษเพื่อนจริง
no
ต้องเป็นยูโน่ไหมน้อง
no อะไรอ่ะเติมคำ ในช่องว่างเหรอ
oral test สอบปากเปล่าเปล่า
ใช่ แต่ที่หมอพูดเมื่อกี้มันก็ปากเปล่านะ ไปต่อดีกว่าไปก็สุดท้ายแล้ว เพื่อนจะได้พักผลก็ได้พักด้วย
โอ้ยมึงไม่เปิดกล้องมาเป็นเพื่อนกูอะฝนกับต้นน่ะล่ะ ปิด
ไม่เดี๋ยวเรา
สำหรับความแปรปรวนที่แท้จริงความแปรปรวนที่แท้จริงความแปรปรวนที่แท้จริงสูตรมันก็คือ เติมคำในช่องว่างนะคะ
ตัวอย่างมาแปลว่าเราไม่ทราบ ความแปรปรวนของประชากรไหมอ่ะ
อืมถูกต้อง
เออ ใช่ปะใช่ไหมวะ
ถูกต้อง ถูกต้องข้อนี้ใช้ chi-square เนาะ
ใช่ใช่ใช่มันไม่ มันไม่ทราบความแปรปรวนประชากร
เนี่ยไซมันไม่ทำมาให้เหมือนเหมือนกูไม่เข้าใจแบบเอออันนี้ก็แหมมันทำไล่สูตรเจ็ดมันแบบ
แล้วงงว่าเขาจะคิดอะไรมันเยอะแยะวะถามจริง
ใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าอาจารย์ให้ตัวอย่างมาห้าสิบอันมึงจะขยันกดไหม
มึง
เดี๋ยวนะห้าสิบอัน
อืมห้าสิบ
ร้องเลยนะ
กูจะกูจะปาไอ้เครื่องคิดเลขทิ้งก่อน
หนักแน่ไหมอ่ะกูดูนะพรุ่งนี้กูจะดู
แน่ไหมอ่ะ แน่ไหม พรุ่งนี้อะไรพรุ่งนี้ไม่ได้สอบ
วันจันทร์กูจะดูนะ
วันอังคารสอบหนูสอบวันอังคาร
ชอบการลูก
ดูมากไปแล้วชีวิต
สอบวันที่ห้าครับ
<coughs> ทีนี้ <coughs> ใช้ chi-square โอเคเราจะหาทีละตัวเนาะ n เท่ากับ สิบสอง ความแปรปรวนกดเครื่องคิดเลขเนาะกดเครื่องคิดเลขแล้วเอายกกำลังสอง ได้สิบจุดสามเก้า อันนี้เพื่อนกดเครื่องคิดเลขได้เนาะ
กดได้ครับกด
<coughs> แล้วก็ chi-square คือองศาเสรีต้องใช้องศาเสรีด้วยก็จะเป็นสิบสองลบหนึ่งก็เท่ากับสิบเอ็ด แล้วก็อะไรอีก แล้วก็จะมี chi-square กำลังสองของอัลฟาส่วนสอง อัลฟาเนี่ยเท่ากับศูนย์จุดศูนย์ห้าแสดงว่าอัลฟาส่วนสองคือศูนย์จุดศูนย์สองห้า <coughs> เท่ากับเท่าไหร่กดเครื่องคิดเลขออกมา
จบกดแอปหรือเปล่า
เออกดแอปพลิเคชัน
ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง
อ่ายี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง
คนต้องก็ต้องคอมมาแล้วก็ใส่สิบเอ็ดอีกด้วยเปล่า
เออใช่
อ่าอย่างนี้อย่างนี้ขอโทษครับผม แล้วก็ chi-square อีกตัวหนึ่งเป็นหนึ่งลบอัลฟาส่วนสองก็จะเป็นศูนย์จุดเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดห้า
ห้าแล้วก็สิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่
เออสามจุดแปดสอง
สามจุดแปดหนึ่งหก
ใช่
อ่ะชิบหายกูได้เข้าสอง ออกไปสองโอเคไปขึ้น
โอเค นี่ก็เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย ก็จะเป็น สิบเอ็ดเนาะ คูณสิบจุดสามเก้า ส่วน ยี่สิบเอ็ด จุดเก้าสองน้อยกว่า z กำลังสองแล้วก็ สิบเอ็ด คูณ สิบจุดสามเก้า ส่วน สามจุดแปดหนึ่งหก แล้วก็กดเครื่องคิดเลขอันนี้ได้ห้าจุด สองหนึ่ง อันนี้ได้ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า เรียบร้อยครับ เย้ หน้าที่ของฉันเสร็จแล้ว สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ฮะ
อยากถามว่าข้อสอบวันไหนอะ
วันอังคารที่ห้า
วันอังคารน้องเบา
เมษา
เก้าโมงถึง
สองห้าหกห้าเวลาเก้าโมง
ถึง
จนถึงสิบ
ไม่
สิบสาม
เอ็ดจุดศูนย์ศูนย์นครับ
คุณคุณว่ามัน
สิบสาม
สามจุดศูนย์
อืมสิบสาม
สี่
น
เออสิบสอง
คุณคุณว่ามันสอบวันที่สี่ช่วงเช้านี่
แต่แต่ถ้าศูนย์สี่ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องบ่าวพี่บอกว่าสอบวันที่ห้านะลองไปย้อนแชทดู
แต่ ฝนฝนวุฒิ
อ่ะ
แต่ถ้าสอบเสร็จก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมงแปลว่าศูนย์สี่ห้าสามารถสอบได้ตั้งแต่สิบโมงครึ่งเขาก็จะสอบตรงเวลาพอดีเขาก็ไม่ต้องถือว่าเขาสามารถสอบได้ตั้งแต่สิบโมงครึ่งเป็นต้นไปเขาสามารถตื่นสายได้เพราะเขาจะเสร็จเร็วมาก
อืมบูลลี่เหรอ
นี่เขาเก่งเกิน
เขาไม่ใช่คนแล้ว
โหกูไอ้พูดจริงนะกูยังทำได้ไม่ถึงประมาณครึ่งหนึ่งเพิ่งเสร็จครึ่งหนึ่งแต่ครับผมเสร็จแล้วครับ
อืมเขาเร็วมากโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวผลส่งไฟล์ให้นะเขาเขียนไฮไลท์สุดให้ก่อน
ขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับ
หมอขอบคุณมาก
มันข้ามจะ